สามารถถ่ายภาพได้ข้างๆได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
และไม่ให้ผู้ปกครองนะครับบีบแถวเข้ามา
น้องเกวนค่ะ ถอยหลังลูกถอยหลังไปอยู่กับแก๊งดรัมเมเยอร์ค่ะ
ในช่วงนี้ยังสามารถถ่ายภาพได้อยู่
โอเค
นะครับ ตอนนี้นะครับขบวนพาเหรดของเราก็
ค่อยๆเดินค่ะรอ
พร้อมนะครับและจะเริ่ม ต้องขอพื้นที่นะครับให้กับน้องๆด้วยนะครับผู้ปกครองนะครับ ไม่บีบแถวเข้ามานะครับไม่บีบแถวเข้ามานะครับ
โนน่า
ครับ ตอนนี้นะครับวงเมโลเดียนของเราก็พร้อมแล้วนะครับ
เดินแล้วทำแล้ว
ตามมาด้วยนะครับป้ายของโรงเรียนนะครับพุ่งสู่ทางโรงเรียน
ไปเดินไปทางนู้นลูกเดินไปทางนู้น ตีวงไปตีวงไปค่อยๆเดินลูก ไปค่ะลูก รอเพื่อนด้วยหมุนแล้วรอเพื่อนด้วย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะ ระวังหัวตัวเองและหัวเพื่อนนะลูกอย่างที่เคยสอนไว้นะ
หมุนหมุนหมุนไม้หมุนไม้อ๋อทำท่าตามครู อีกข้างหนึ่ง
นู่นเขาทำท่าอะไร
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยระวังคนอื่นด้วย
เออ ใช่ใช่ใช่เออ เออ ซ้าย
ซ้าย
คุณพระ
ตรงๆร้อนเหรอลูก
หน้าคิ้วขมวดเลย น้องร้อน เออ ซ้ายขวาซ้าย
ขวาซ้าย ซ้าย ขวา แล้วก็ซ้าย
เออ
เอ